เชิญครับเชิญครับอ่ะ มาลงทะเบียนจองกันก่อนเนอะ ลงทะเบียนจองกันก่อน โอ้โห วางกันก่อนเราวาง ก็ได้ประกาศไปด้วย
<laughs> ถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปไปก่อน ถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปไปก่อน เดี๋ยวเอาตั้งนี้ถ่ายไปก่อนตั้งหนาวค่อยว่ากันตั้งนี้ถ่ายไปก่อน ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนตั้งหนาวค่อยว่ากัน <laughs> นะครับแล้วก็หลังจากที่ชุดนะครับโรงเรียนวัดบัวงามโสพลปทุมรัก1ชุดนะครับ โรงเรียนวัดตาลเรียง1ชุดนะครับ แล้วก็ ชุดใหญ่จะเป็นก็คงจะเป็นของคุณพี่สุเทพเทพธรรมนะครับหรือว่าพี่เทพดวงใจของเราวันนี้ คาดว่านำมาหลายผลงานเพลงนะครับ ซึ่งก็เป็นบทเพลงที่มีปริศนานะครับและเป็นบทเพลงที่ทรงคุณค่าของพวกเราตั้งนี้เนอะตั้งต้นไฟนี่ เดี๋ยวสักหน่อยนึง จะมีการแสดงแล้ว อ้าวมานั่งรวมกันบอลตั้งนานนี่ก่อนเลยเนอะ <laughs>
ได้นะแต่ถ้าทางถ้าผิดเพี้ยนหรือว่าไม่ถูกต้องก็ขอ ให้ท่านชี้แนะด้วยนะเราพร้อมที่จะน้อมรับ ในท่าทางการฟ้อนรำเพื่อมา เรียกว่าทำให้ถูกต้อง ขนบธรรมเนียมและว่าวัฒนธรรมของไทยทรงดำของเราครับผม ครับก็มีลูกหญิงนะฮะตัวน้อยๆนะขึ้นไปฟ้อน หนึ่งคนครับผมนะ น้องๆในการฟ้อนรำนะฮะ เต่าส่งบนแนว ไทยกับสายไปไปห้อยขา มาแล้วพอผู้เรียนเพียง มาแล้วพอผู้เรียนเพียง
ถามว่าตัว ยังไม่หาของเลย ขอเขาจะ ขอแล้วว่า แน่นอนจะต้องมีมาของในศาสนา เพราะว่า มันจะเว้นไม่พอ ทำตามหมา ไม่ใช่หมาที่ดีก็มา ทำตามหมาเดียวเราเองรักกัน ที่เรามาแต่จะถูกกับทุกคนจะมาคนเดียว
น้ำมาน้ำตาไหลไหล ยามเมื่อจากไกล ผู้เจ้าสละ อพยพลบหนีไปรีมา ไต้ดำตัวหนา นำหาลูกทุกวัน 15 ปี เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่พระพุทธเจ้าให้มา 2,500 กว่าปีครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงให้ผมเทพคุณใจได้ขับร้องบทเพลงนี้ไว้เป็นอนุสรณ์แห่งวัดไร่ขิงครับต้องขอบคุณ ทุกท่านนะที่ให้การสนับสนุนก็ฝากข่าวนิดหนึ่งวันที่ 30 นะฮะผมกับน้องอภรเมืองเพชรอยู่ในช่อง ไทย PBS ครับผมในวันนี้ก็มาถ่ายทำให้กับวงงานของเรานะฮะหลายช็อตหลายนั่นด้วยกันยังไม่กลับครับผมนะบ่าย 3 โมง น้ำมาน้ำตาไหลไหล ยามเมื่อจากไกล ผู้เจ้าสละ อพยพลบหนีไปรีมา ไต้ดำตัวหนา นำหาลูกทุกวัน 15 ปี
ก็ได้ช่วยกัน นะครับ ทำให้ลูกหลานเยาวชนของเรานะครับยังมี ความรักสมัครสมานสามัคคี ถึงแม้จะมีความเห็นต่างบ้างนะครับแต่ก็ยังมีความเคารพนะครับในของความเป็น พี่น้องไทยทรงดำยังมีเคารพต่อบุพการีพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะ วัฒนธรรมก็จะช่วยทำให้เยาวชนกันเหล่านี้ได้หวนคืนกลับมามีความรักมีความเคารพนะครับในหมู่ครอบครัวนะครับผมรัก
เป็นหยอ เป็นหยอตะเววหำขอตะเสาเสือยืนป่ายยองเอิดแล้วมันเฮา มือนี้มันเป็นปัญหา มือหน้ามันเป็นบรรลุ ฝ่าฝนตกจะไหลเป็นหนา แล้วฝนตกมาจะได้วัดเข้า
ต่อดีนะจ๊ะ เอาไว้นะพี่น้อง เอายกมือขึ้นมาต้องสูง มาแพงอะไรเพลง สนุกสุขใจได้เจอเธอ นางรำดีๆทำไมก็ต้องเข้ายกแก่เลยจ้ะ สาวสุพรรณนี่ไม่ยกแก่เลยเนาะ
ได้พบเธอกัน สุขสันต์ โอ้ยา สา โอ้สาและบรรดา จะสวย พระเจ้า เป็นทองเปล่งสี แต่ก็ฝากทางน้องฝากไม่ตีโปรดสงสารดี เลย ไอ จากไป หาน้อง ว่าเมื่อประคองความตาเคยสดใส ยังน้องคนดี ไม่ได้ใจ หรือตีอายอยากจน คุณน้อย ไอ้จะหาเงินทอง ขอ และหาดอกแม่ พอ จะเคยทอ ก็ให้น้องคนดี ตารอ น้องรอวันนั้น วันว่า บอกมือย่อยๆจะบอกน้องจะไปชายแดนจะ ไปแฟนบอกส่งปีกลับมา แต่พ่อแม่คนแก่คนเฒ่าน้อยคนเฝ้าดูแลด้วยนะหมูยังเลี้ยงกับเจ็บนะแม่ตอนเด็กๆเขาลงน้ำตานาแม่เราให้เขาเท่าทำน้ำข้าวจะจำได้นะ น้อยก็มีแฟนใหม่ น้อยก็มีแฟนใหม่เป็นของเราไป เห็นแม่ จ้ารอบสุดท้าย โอ้ยย่อยย่อยบอกน้องจะไปชายแดน จะไปแม่ บอกสองปี กลับมา ไปกันต่อนะจากช่วงนี้ เขาเรียกว่าเจ้านั้นเป็นสาวแล้ว โอ้น้องแก้วโตแล้วเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเด็กเล็กนะดูไม่น่ารักแต่ยุ่นดีแถมยังกันเองจึงน้อง เขาเรียกว่าเจ้าเดี๋ยวนี้ พูดสิ โอ้ นา มันแม่หุ่นตามดาราโกแต่ตัวมันแม่หุ่นตามดาราโกซึ่งมาหูมาโยเป็นแต่น้องอายสมอยอายตอนบ่นำผู้สาวสมอยอายตอนบ่นำผู้สาวใส่เกงในสีขาวถึง อายเมียน้อย มีอะไร ว่าบุรุษกันบ้างแล้วกันนะครับ โย่ เอาเชิญแก้ว ไม่อยากเอาเมียมาเลยนะงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยว่าเพื่อนมันเยอะว่าเพื่อนมันเยอะว่าตัวเมียไอ้จะไม่ทำงานแล้วก็ไม่อะไรเพราะว่ามันไม่เมียต้องรอเมียเมียต้องรอเมียเมียเราส่วนได้ ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่พูดหัวมันทำเป็นหัว